และนี่ก็คือ JamesDonkey RS6 คีย์บอร์ด Layout 96 ปุ่มดีไซน์สวย ตัวฐานโปร่งแสงดูพรีเมียม และยังมาพร้อมไฟ RGB แบบจัดเต็มเอาใจสาย gaming อีกด้วย แต่นอกจากรูปลักษณ์ที่เท่แล้ว มันมีดียังไง กดไลค์กดติดตามและไปดูรีวิวพร้อมกันได้เลยครับ JamesDonkey นะครับก็เป็นแบรนด์คีย์บอร์ดแบรนด์หนึ่งที่เรียกได้ว่าเป็นที่รู้จักกันในวงกว้างในต่างประเทศเลย เนื่องจากเป็นพรีเมียมคีย์บอร์ดที่โดดเด่นทางด้านรูปร่าง มีความสวยงาม และก็เป็น custom คีย์บอร์ดคุณภาพดี ให้ประสบการณ์การพิมพ์ได้อย่างยอดเยี่ยม รวมทั้งการเชื่อมต่อทั้งแบบใช้สายและไร้สาย และยังรองรับทั้ง Windows iOS macOS และ Android ได้อีก มาแกะกล่องเจ้า JamesDonkey RS6 กันครับ ตัวกล่องภายนอกนี่ถือว่าทำมาสวยงามเลย เห็นรูปจริงของตัวคีย์บอร์ดแบบชัดเจน เปิดมาก็จะเจอกับ manual คู่มือการใช้งาน กรอบกันฝุ่น coil cable อันนี้คือชอบเลยเพราะว่าปกติคีย์บอร์ดรุ่นอื่นให้มาเป็นสายการเชื่อมต่อแบบธรรมดา ส่วนของที่เหลือก็จะเป็นตัวดึงสวิตช์และก็ตัวดึง keycap ครับ และก็พระเอกของเรานะครับ ตัวคีย์บอร์ด JamesDonkey RS6 ครับ ตัวคีย์บอร์ดของรุ่นนี้ทำออกมาทั้ง 3 สีด้วยกัน มีสี Red สี Ice และก็สี Black ครับ และกิมมิคจุดเด่นที่มองข้ามไม่ได้เลยก็คือตัวฐานของคีย์บอร์ดที่มันจะออกใสๆ see-through แบบนี้ ให้ความแบบมีลูกเล่นน่ารักดี และตัวด้านหลังคีย์บอร์ดของแต่ละสีก็จะทำลวดลายเท่ๆไว้ให้อีกด้วย ต่อมาก็คือ knob นะครับสำหรับการปรับ volume ขึ้นลง ตอบโจทย์การใช้งานหลายรูปแบบแน่นอน ด้านข้างจะมีสวิตช์ปรับโหมดการเชื่อมต่อต่างๆ ก็จะมีแบบต่อสาย ไร้สาย Wireless 2.4 แล้วก็บลูทูธครับที่เชื่อมต่อได้สูงสุดถึง 3 อุปกรณ์ สามารถนำไปใช้ทั้ง Windows และ Mac เลย และด้านใต้นะครับก็มีตัวปรับระดับองศาเพื่อให้สะดวกต่อการใช้งาน โดยสามารถปรับได้ทั้งหมด 3 ระดับ ถือว่าฟังก์ชัน All in One ครบจบในตัวมากๆ JamesDonkey RS6 ตัวนี้ อย่างที่บอกไปตอนต้นคลิปก็คือเป็นคีย์บอร์ด Layout แบบ 96 คีย์ ซึ่งถือว่าเป็น Layout ที่ยอดนิยมอยู่พอสมควรเลย เนื่องจากเป็นคีย์บอร์ดที่ใช้ได้ค่อนข้างครบฟังก์ชัน แต่ตัวขนาดอาจจะไม่ยาวเท่า Full Keyboard นะครับ มีขนาดที่กำลังสวยพอดี เหมาะทั้งสายทำงานและเล่นเกม เพราะจะมีทั้ง numpad แล้วก็แถว F ด้านบนมา support การใช้งานแบบครบครัน ตัววัสดุ keycap เป็น PBT Double Shot แบบ Cherry Profile การใช้วัสดุแบบนี้มันดีอย่างตรงที่ตัวอักษรภาษาอังกฤษอ่ะก็คือจะไม่มีวันลอกนั่นเอง ตัวขนาดของ keycap ก็จะมีความสูงกลางๆทำให้เหมาะกับการใช้งานทุกประเภท ตรงนี้นะครับสามารถเลือกได้ว่าอยากได้เป็นแบบ Key Ink ล้วน หรืออยากให้สกรีนภาษาไทยเพิ่มเติมก็ได้เหมือนกันครับ ตัวสวิตช์ที่ทางแบรนด์ให้มานะครับก็จะเป็นสวิตช์จากทาง Gateron มาในรุ่น Gateron Pro ซึ่งตัวสวิตช์เองนะครับก็จะมีการ pre-lube จากโรงงานมาแล้วด้วย ข้อดีของการ pre-lube มาแล้วเนี่ยก็คือจะทำให้เสียงของคีย์บอร์ดของเราเนี่ยดูเพราะขึ้น กดแล้วรู้สึก smooth ขึ้น โดยจะมีให้เลือกอยู่ 2 แบบ นั่นก็คือ Red Switch และก็ Brown Switch ครับ ด้วยความที่เป็น custom keyboard แน่นอนว่าตัว PCB เองก็ให้มาเป็นแบบ Hot Swap นะครับ ก็คือสามารถถอดเปลี่ยนสวิตช์ได้แบบไม่ต้องบัดกรี รองรับขาสวิตช์ทั้ง 3 pin และก็ 5 pin และยังทำการใส่โฟม mod มาให้ในตัวแล้วด้วย ทำให้เสียงการพิมพ์เนี่ยน่าฟังขึ้นไปอีก เดี๋ยวไปฟัง Sound Test กันเลยดีกว่า ในเรื่องของชั่วโมงการใช้งาน แบตเตอรี่ของ JamesDonkey RS6 รุ่นนี้ ก็ให้แบตมาที่ 5,000 มิลลิแอมป์ซึ่งถือว่าจัดเต็มมากๆ ใช้งานได้ยาวหลายสัปดาห์เลยทีเดียว และอีกจุดเด่นก็คือตัวคีย์บอร์ดยังมีไฟแบบ Full RGB อีกด้วย สามารถปรับโหมดไฟได้ถึง 18 แบบ และถ้าใครอยากปรับสีแบบอิสระเพิ่มเติม ก็สามารถไปปรับเพิ่มในซอฟต์แวร์ของ JamesDonkey ได้อีกด้วย เดี๋ยวจะแปะลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้ใน description นะครับ สรุปสั้นๆ คือ JamesDonkey RS6 นะครับ เป็นคีย์บอร์ดที่ให้ฟังก์ชันมาครบมากๆ เชื่อมต่อได้ 3 โหมด เหมาะทั้งสายเล่นเกม และสายทำงาน ใช้ได้ทั้ง Mac แล้วก็ Windows มีเอกลักษณ์และสีที่เฉพาะตัว เรียกได้ว่าถ้าเกิดใครชอบสไตล์ประมาณนี้ ก็มีแค่ RS6 เท่านั้นที่ดีไซน์ไม่ซ้ำใครแน่นอน ราคาของเจ้า JamesDonkey RS6 ตัวนี้อยู่ที่ 3,790 บาท ซึ่งราคาก็อาจจะเปลี่ยนแปลงแล้วแต่โปรโมชั่นอีกด้วย ใครที่สนใจก็สามารถไปสั่งซื้อได้แล้วที่ Big Penguin ตัวจริงเรื่องคีย์บอร์ด ทุกช่องทาง หรือกดลิงก์ด้านล่างคลิปได้เลยครับ ชอบไม่ชอบคิดเห็นยังไง หรือตัวต่อไปอยากให้มารีวิวอะไรอีกก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลย อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะ และยังไงเจอกันคลิปต่อไปครับ